วันนี้โอมาลองทำข้าวอบมันกุ้งทานค่ะ เป็นเมนูที่เคยเป็นไวรัลอยู่ในโลกโซเชียลมาพักใหญ่ๆ ทำไม่ยากเลย และเครื่องครัวที่จำเป็นสำหรับเมนูนี้ก็คือหม้อหุงข้าว วันนี้โอใช้หม้อแรงดันสุญญากาศของโตชิบะรุ่น อาร์ ซี หนึ่งแปด วี เอ็กซ์ ดับเบิลยู ที เอช ที่ช่วยลดเวลาในการหุงข้าว และยังช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ในเม็ดข้าว ทำให้ข้าวมีรสชาติหวานและมีกลิ่นหอมตามธรรมชาติ ส่วนเมนูข้าวอบมันกุ้งวันนี้เป็นเมนูที่ทานได้ทั้งครอบครัวและทำได้ไม่ยากเลยค่ะ ใครอยากลองทำเมนูนี้ก็เซฟคลิปนี้เก็บไว้ดูได้เลย ในส่วนของอัตราส่วนและวิธีทำโดยละเอียดเดี๋ยวโอจะลงรายละเอียดให้ในแคปชั่นนะ พอเราเตรียมส่วนของข้าวเสร็จแล้วก็นำไปหุงในหม้อหุงข้าวได้เลยค่ะ สิ่งที่โอชอบอีกอย่างหนึ่งของหม้อรุ่นนี้ก็คือ ตัวหม้อด้านในเขาจะมีความหนา เจ็ดมิลลิเมตรที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บความร้อน แล้วหม้อก็ยังเคลือบบินโชตันโคมาโดะที่ช่วยเพิ่มความหนืดและความหอมของข้าว ไม่ว่าเราจะกดอุ่นไว้นานแค่ไหนก็เหมือนได้ทานข้าวหุงสุกใหม่อยู่ตลอดเลย ระหว่างที่รอข้าวสุกก็มาเตรียมในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้ทานคู่กับเมนูนี้กันค่ะ ใครชอบรสชาติไหนก็ปรุงตามชอบได้เลย พอข้าวสุกครบเวลาแล้วก็ใส่กุ้งสดที่เราเตรียมไว้วาง top ด้านบน ปิดฝาอบต่อไว้สักครู่เพื่อให้กุ้งสุก แล้วก็โรยกระเทียมเจียวหอมๆ เพียงเท่านี้เราก็จะได้เมนูข้าวอบมันกุ้งที่ทำจากหม้อหุงข้าว ส่วนเพื่อนๆคนไหนถ้าสนใจหม้อหุงข้าวแรงดันสุญญากาศของโตชิบะเดี๋ยวโอจะแปะพิกัดให้ในตะกร้าเหลืองหน้าคลิปนะ